ก็มาชมหน้างานกันต่อ สายงานของพรรุ่งเรืองนะครับ เท่าแก่มาจากไหน เอามันมาส่ง ถ้าแกบอกว่าจะพาไปหนองเกม
โอเค
สมมติว่าตรงนี้มันเทไม่ได้ อันนี้มันเทได้แล้วเราต้องปิดจ็อบตรงนี้ให้หมด เท่าแกว่าอย่างนั้นเมื่อเช้า
เขาเรียกรถไปไหน ไปไหนพี่
วางแนว
วางแนว วางแนว
ไม่ทำวางนี่
วางแนวแบบไหนวะ จะให้
จอดเอาคิวก่อน ไปครูเปลี่ยนใจมาพูดนี่ก่อน
อ๋อ เอาไม้วางแนว
เอาขวดอ๋อ
เวลาขุด เข้าใจแล้ว วางแนว เดี๋ยวคนขับแมคโครหลงแล้วมั้ง วางแนว น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ วางแนวให้คนขับแมคโครแบ่งล็อกไง
อืม
น่าจะใช่ เดี๋ยวมันเตลิดไปของเขา มีปัญหากันอีก
พอทีมงานเราลงทีมงานอื่นมันก็บอกคนอื่นยังทำได้เลยเท่าแก เท่าแกก็บอกว่า ดูสิคนอื่นเขายังวิ่งเลยรถพวกเองจอดอยู่ทำไม
เมื่อวานเข้าไปดู ทีมงาน มีผู้หญิงขับด้วยชื่อช่องสาวปีใหม่
อืม
ขับรถดำเทงานหลวง
อืม
เที่ยวละ40 บาท
อืม
ฝั่งวัดฝั่งโน้นคันสีแดงมาเอาดินฝั่งนี้
เอา เอา
แล้วก็ไป
เขาเลยยกให้เที่ยวสิ
เทงานหลวง
เที่ยว40 บาท
เที่ยว40 บาท
เบิร์เกอร์กับใคร
ไม่รู้
สนองแต่
น้อย เที่ยว40 บาทงานหลวงครับ ก็ได้หลายเที่ยวเหมือนกัน วิ่งแค่นี้มานี่นี่นี่ไปมาไปมา เห็นเขาบอกว่าประมาณ
เบิร์เกอร์กับใคร
50 กว่าเที่ยวอะไรประมาณนี้
เบิร์เกอร์กับใคร
ไม่รู้ ไอคนที่ไปถ่ายจะหัวเราะซิ่งถ่ายและเบิกเงินกับใครหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันหนูก็
อืม
เอางานไปก่อน
เดี๋ยวจะบอกกับปาเจโร่สีดำ ไทเกอร์สีขาวตอนเดียวเก่าๆมีถังน้ำมันข้างหลังนั่นแหละ ถ้าเบิกได้
อะไรนะคันสีแดงนะ
นี่น้องแสงมาขับหนึ่งคนแล้ว มาขับคันทีมงานไหนมงคลฟาร์ม
ค่ะ เหรออ๋อ
ครูประสาทหนึ่งคนน้องแสงหนึ่งคน
อ๋อ คนมาจะไม่ใช่รถ
มี คนมา
คนมา
ก็รถเขามีว่างไง
อ๋อ
เป็นคนขับเก่าของเขา
ครับ
มันก็ตามหามันเรือว่างหนึ่งคันมันเมื่อกี้มันว่างสามเมื่อวานว่างสาม
อืม
มาเลยโส
รถตปริกจังไสรถมันแต่ได้นี่ เอาตปริกเจ้าเกิดในนาสอดถนัดเต
ทำคลัดอยู่
น้อยเอาตปริกเกิดในนาสนามไว้ ซะจังเกิดเต ใครมีปัญหาเรื่องตัว มันมันจัดខ្លួនឯង
เรื่องเงินด้วย
เออ มันจัด
เงินเอามาให้เขาอ่ะ
เออคือว่า มันเศร้าถนัดเรื่องสตางค์เรื่องสตางค์นี่ของ หรือไม่ถนัดเป็นอ่ะ เลยไม่ยุ่งดีกว่า
คือมันต้องเอาเงินมาให้ได้
ใช่อ่ะนั่นแหละ ไม่ใช่คิดว่าเป็นยืนแจงตัวแล้วสบายนะ
เราได้เงินอ่ะ
อ่า
พ่อจะได้มาจาก ขัดบันไตรบันเกล
อ่า
เคยจ่าต้องจีเจ้าขัดบัน
ไม่อายุสูโม เตรียมเลยเตรียมเลยงานนี้เรารู้กันนะจ๊ะ
ขัดบัน เต ขัดบันฮี
ครับนั่นแหละโอ้
อะไรเยอะมาฟูลตู จองได้เครียดนะแต่เดือดร้อน
ก็แค่นี้ก็ดูหล่อแล้ว
มันแบบ เหมือนเด็กหัดแต่งนะคันนี้
อ๋อ
มันเป็นแบบกระเทินนะ
อ๋อ
แต่อย่างอื่นน่ะเด็กแต่งไม่ได้
เออ
<laughs> เฉพาะบางฟุนน่ะ
โอ้
ไปดูที่บ้านว่าตัดออกเยอะแยะเลยตัดทิ้ง
ตลอด อะไร
แต่ก่อนก็ใหญ่เท่าเขานี่แหละ
นะ อ๋อ
รู้สึกว่าขับรถไปบ้านน้องแสงแล้วหลบอยู่คาตะเลืองอยู่วันนั้นไปรถชวนกันไม่ได้บางฟุนเราใหญ่ไป
อ๋อ <laughs>
<laughs> เนี่ยอยากจะเดิมเตียดอกคูณเตียแต่พันใหญ่
อืม
เราหลบออกมา บางฟุนเราก็ยื่นออกมาได้แค่มอเตอร์ไซค์คันเดียวที่สวนกับเราได้
อืม
เป็นปัญหา เดี๋ยวบางทีฟังบ้านปะยางถ้าไม่มีใครไปเดี๋ยวจะเทคนเดียวเลยก็ได้100 รถอ่ะ
น้อยเคย ทกเกใหญ่อะไรเงี้ย ถ้าฝั่งในหมู่บ้านนี้มันเทไม่ได้ก็ข้ามฝั่งไปเลย หรือยังไง
ตรงนั้นอ่ะ 100 รถของเพื่อนอีก150แต่ของเพื่อนอ่ะต้องยูเทิร์นไง
เออ นั่นแหละ
แต่เราก็คุยกันในราคาพิเศษคือเราซื้อเท่าเกไป20 บาทเนาะ
อืม
เอาไปขายตอนนั้น105เนาะเราเหลือ130 บาท
อืม
130เอาไปสิ
อืม
วันละ15 เที่ยวก็พอแล้ว
นั่น
15 เที่ยวก็อยู่ได้แล้ว
อืม
หักค่าน้ำมันไปเรือวันละ1,100แค่นี้ก็โอเค ยอมมายี่ให้เวลาเองเรียนรถนี่บ้าน วันเรียนรถนี่บ้านกี้ก็นำน้อยบอดิ
อืม
ต้องล้างตลอดทุกดำตลอดตอนบางควันบอแล้วค่อยบะมวย
คือว่ามุย
วายตรงปีฝาข้างไอ้เสียหมด
อ๋อ
ดินทรายอ่ะถ้ามาแล้วคุณไม่ยอมฉีดน้ำมีกัดกัดเอง
อืม ดีกัดอ๋อ
ไม่แค่ไหนก็เอาไม่อยู่
เข้าซอยนี่จะเทหน้าบ้านนะ เพราะว่าเทที่ไหน
นี่
อ๋อเจตสวะ อ๋อ
ใช้กำแพงติดกัน
อ๋อ
บาโจโล
แต่ปริกมันก็ไหนนะสิเนี่ย ก็ตัว จองยุ่งเต
จะมีที่ตีโค้งตรงนี้โอเค
โอ้ตรงนี้ซอยปรับเซียนเด้อนะ แต่ปริกคือโจรโมจะเปียมรอบเหรอ
อ๋อถูกเลย
มันแตรมันรถนะ
สายไฟ
ดับเลย
ដាក់តែ10เลย
เจ้าถ้าคันยนวลมันรถ ข้างกรอยกันเอง เซซับ
ว่าตึงตัวไม่ติด
รถดอลลาร์รีบานวะ ตะบอลแคบๆเอ้ยนี่ ครับ ครับ